สวัสดีครับ ช่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ ครับ ในคลิปนี้นะครับ บ่าวเล็กสิพาพี่น้องนะครับมาชมนะครับ ผักอีตู่นะครับ หรือใบแมงลักนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ บ่าวเล็กได้ปลูกไว้นะครับ ผักกำลังงามๆนะครับ ถืกฝนใหม่นะครับ จะมีผักอีตู่กับโหระพานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ผักอีตู่กำลังจะออกดอกนะครับนี่ ผักอีตู่กำลังจะออกดอกนะครับ ไว้ถ้าใส่อ่อมใส่แกงนะครับ งามๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ พี่น้องครับ ฝั่งข้างบนนี่ ฝั่งทางพุ้นจะเป็นโหระพานะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กพาไปเบิ่งโหระพานะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นโหระพานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ โหระพานะครับ ถืกฝนใหม่นะครับ บ่าวเล็กได้ปลูกบักเขือนะครับ แซมไว้นำได้นะครับ พี่น้อง ไว้ถ้ากินนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโหระพา ใบใหญ่ๆครับ ถืกฝนครับ นะครับ กินกับลาบ กับก้อยนะครับ กับป่น กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บนะครับ เนี่ย ถืกกันปานหยังครับ กินกับก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง มาถ่ายผักให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้บ่าวเล็กก็จะได้ปลูกนะครับ ผักอีตู่นะครับ กับโหระพาไว้นะครับ เพราะว่าหน้านี้นะครับ เขาเจริญเติบโตนะครับ ดีนะครับ พี่น้องครับ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พี่น้องครับ เป็นพริกขาวนะครับ ของบ่าวเล็กนะครับ นี่ใบใหญ่นะครับ พี่น้อง ใบเกือบส่ำฝ่ามือนะครับ บ่าวเล็กนะครับ <laughs> ส่ำฝ่ามือนะครับ ใบครับ ต้องใส่อุดมสมบูรณ์นะครับ ดีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ